ขี้ไก่ <coughs> มัน 100 กระสอบเลย ขี้ไก่งวง กระสอบนึงประมาณ 40 โลพุ้นครับ อัดแน่นขนาดเลย ตะกี้ไก่งวงมันอยู่หลายตัวเลย นี่แยกออกมา ตัวผู้มาอยู่แต่มันตัวผู้นี่ ตีกันโพด แล้วเอาเป็ดลงมาอยู่นำกัน เป็ดลงอยู่นำกันกับไก่ ไก่แม่ แล้วเอาจ่งตัวผู้ไปตัวนึง เพราะว่าไก่ผู้หลายมันขึ้นทับไก่แม่ ไก่แม่ตายนะ มันเพิ่นไข่นะ ไข่หลายหน่วยแล้วเนี่ย ลงมาเร็ว ไข่แล้วนะ เต็มอยู่ไข่นะ ฟักเป็นบ่เนี่ย ซื้อตู้มาฟักก็ยังบ่ทันมีลูกมีเต้าอยู่ครับ นี่อีกตัวหนึงเนี่ย ไข่เพิ่น กกไข่ลูก ให้มีรายได้แน่ <laughs> สีข้าวต่อครับมื้อนี้ ฮ้อนอยู่ ฮ้อนๆ สีข้าวก่อน พ่อไปเอาฟืนมาซุมื้อ ที่เป็น 100 ไร่พุ้นเนาะ เขาเจ้าเอาให้เนาะ สีข้าวก่อนครับ